หลังจากเรื่องราวการสอบสวนและการเผชิญหน้ากับอำนาจฝ่ายบ้านเมืองและคณะสงฆ์ในเมืองวังได้ยุติลงแล้ว โดยสามเณรบุญนาคได้รับการยอมรับในเส้นทางการปฏิบัติของท่าน ฝ่ายสามเณรบุญนาคเมื่อเป็นอิสระแล้ว ท่านก็ไม่รีรอที่จะเดินทางต่อไป ท่านจึงเที่ยวธุดงค์ไปทางแขวงสุวรรณเขต ซึ่งเป็นเขตการปกครองหนึ่งของประเทศลาวในปัจจุบัน ซึ่งท่านเดินลึกเข้าไปในภูมิภาคนี้ จากนั้นท่านก็ข้ามแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่กั้นเขตแดน และเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ท่านเข้าสู่พื้นที่ใหม่ที่กว้างใหญ่ไพศาล จากนั้นท่านก็เที่ยวธุดงค์ไปตามบริเวณที่เป็นป่าดง ซึ่งมีชื่อว่าดงบักอี ท่านเดินทางผ่านป่าเขาและดงต่างๆ จนไปถึงภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเขาสีฐาน ท่านจึงตัดสินใจพักอาศัยบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ณ เขาสีฐานแห่งนี้เป็นระยะเวลาสามเดือน บริเวณรอบๆภูเขานั้น มีหมู่บ้านของชนเผ่าคา ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองอยู่ตามเชิงเขากระจัดกระจายไป มีหลายหมู่บ้าน หลายหลังคาเรือน แสดงว่าท่านไม่ได้อยู่ในป่าลึกไร้ผู้คนเสียทีเดียว ท่านเลือกบริเวณที่สงบใกล้ชุมชน ในช่วงเวลาที่ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่ที่เขาสีฐานนั้น ท่านได้ทดลองกำลังใจของตนเอง ด้วยวิธีการปฏิบัติที่เข้มงวด และยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง วิธีนั้นคือการอดข้าว ไม่ฉันอาหารเป็นเวลาถึงสามวัน แล้วจึงฉันอาหารเพียงหนเดียว หมายถึงฉันอาหารเพียงมื้อเดียวในทุกๆสามวัน ท่านทำเช่นนั้น ไม่ใช่เพียงเพื่อทรมานร่างกาย แต่เพราะอยากทราบกำลังใจของตนเองอย่างแท้จริง ท่านคิดในใจว่าเราอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมมานานปีเพียงนี้แล้ว เราจะมีกำลังของขันติคือความอดทนมากน้อยเพียงใด และท่านยังอยากรู้ว่าเราอาจจะมีอุบายที่จะสามารถระงับเวทนาแก้ความหิวที่เกิดขึ้นนี้ได้หรือไม่ เมื่อเวทนาใหญ่ความเจ็บปวดที่รุนแรงคือความตายจะมาถึงตัวเราเข้าจริงๆ ความเจ็บปวดทรมานตอนนั้นมันจะไม่ซ้ำร้ายไม่เลวร้ายมากกว่าความหิวข้าว ที่อดมาสามวันนี้หรอกหรือ เราทดลองกำลังใจทดลองความอดทนในเวลาเช่นนี้ ในเวลาที่เรายังควบคุมตัวเองได้ เมื่อเวทนาที่กล้าแข็งที่รุนแรง จนถึงขนาดทำให้ตายได้มาถึงตัวเราเข้าจริงๆแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไร ถ้าเราไม่ทดลองตอนนี้แล้ว ว่าเราอาจจะสามารถดักจิต ควบคุมจิตให้มั่นคงให้จิตก้าวล่วงพ้น เหนือความทุกขเวทนาเช่นนี้ได้หรือไม่ ท่านต้องการฝึกจิตให้เข้มแข็งพอที่จะไม่ถูกความเจ็บปวดครอบงำได้ แม้ในขณะที่จะเผชิญความตายก็ตาม สามเณรบุญนาคใช้เวลาสามเดือนที่เขาสีฐาน บำเพ็ญความเพียรด้วยวิธีการอันยากยิ่งนี้เพื่อฝึกฝนความอดทนและเตรียมจิตใจให้พร้อมเผชิญหน้ากับเวทนาอันใหญ่หลวงในอนาคต เมื่อสามเณรบุญนาคได้พิจารณาเห็นถึงประโยชน์ของการฝึกฝนขันติบารมีเช่นนี้แล้ว ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียร ด้วยวิธีสามวันจึงฉันหนหนึ่งเช่นนี้ อยู่ที่เขาสีฐานนั้นตลอดระยะเวลาสามเดือน อย่างไรก็ตามการปฏิบัติที่เคร่งครัดและแปลกตาเช่นนี้ได้ดึงดูดความสนใจ โดยไม่ได้ตั้งใจ เผอิญพวกชนเผ่าคาที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นพากันแตกตื่นและพูดจานไปว่าสามเณรเป็นผู้มีบุญเพราะพวกเขาเห็นว่าท่านไม่ฉันอาหารถึงสามวัน แล้วยังสามารถเดินไปมาได้อย่างคล่องแคล่วอย่างเป็นปกติทั้งทั้งที่คนทั่วไปคงจะหมดแรงไปแล้ว พวกเขาต่างผ่านมาเฝ้าดูท่าน ที่บริเวณเขาสีฐานอย่างมากมายทำให้บริเวณนั้นแน่นขนาดไปด้วยผู้คน สามเณรบุญนาค เห็นผู้คนมามุงดูท่านมากเช่นนี้ท่านจึงได้บอกอธิบายแก่พวกเขาไปว่าการที่อาตมาภาพทำเช่นนี้ อาตมาบำเพ็ญขันติบารมี ฝึกฝนความอดทนเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรหรอก ท่านกล่าวว่าท่านไม่ใช่ผู้มีบุญมีบาปอะไร หรือผู้วิเศษอย่างที่พวกเขาคิดเป็นสามเณรธรรมดาธรรมดานี่เอง แต่พวกเขาซึ่งมีความเชื่อและความเข้าใจที่แตกต่างออกไป ก็ไม่เชื่อคำอธิบายของท่าน ยิ่งพานแตกตื่นเข้ามาดูดูท่านมากขึ้นไปอีกเฝ้าดูทั้งกลางวันกลางคืน สามเณรบุญนาคพิจารณาเห็นว่าการที่มีผู้คนมาห้อมล้อมเฝ้าดูท่านตลอดเวลาเช่นนี้ เป็นอันตรายหลายอย่างแก่ความสงบ ในการบำเพ็ญเพียรของท่าน ท่านจึงตัดสินใจที่จะหลีกหนีไปจากที่นั่นเพื่อหาที่ที่สงบกว่า แล้วท่านก็เดินทางต่อไป ข้ามไปทางภูเขาครัวซึ่งอยู่ในเขตอำเภอนาแก และในการเดินทางครั้งนี้เอง ท่านก็ได้ไปพบกับพระองค์หนึ่ง ซึ่งท่านเป็นพระภิกษุผู้เป็นอาจารย์ด้านกรรมฐาน ท่านพักอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าถ้ำพระเวท ท่านอาจารย์ผู้นี้มีชื่อว่าอาจารย์หลาย อาจารย์หลายท่านมีชื่อเสียงเป็นที่เล่าลือในหมู่ผู้คนว่าท่านมีญาณวิเศษ มีคนเล่าลือว่าท่านรู้หัวใจของคนผู้ไปหาหมายถึงท่านมีความสามารถยังรู้จิตใจและความคิดของผู้อื่นได้ ซึ่งความสามารถนี้ในทางธรรมเรียกว่าเจโตปริยญาณ สามเณรบุญนาคเมื่อได้ทราบถึงชื่อเสียงและความสามารถของท่านพระอาจารย์หลายในขณะนั้น ท่านก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมบางอย่างอยู่ในใจ ท่านจึงคิดปัญหาที่ต้องการจะสอบถามไว้ในใจสี่ข้อ ปัญหาทั้งสี่ข้อนั้น คือข้อที่หนึ่งจิตรวม หมายถึงจิตที่รวมเข้าสู่ความตั้งมั่นอย่างลึกซึ้ง อาจถึงขั้นอัปปนาสมาธิ ข้อที่สองจิตอยู่ หมายถึงจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในระดับหนึ่ง เป็นสมาธิที่ยังรับรู้อารมณ์ภายนอกได้ ข้อสามจิตเข้าสู่ภวังค์หมายถึงจิตที่เข้าสู่สภาวะภวังค์ซึ่งเป็นภพที่อาศัยของนามรูป ไม่ได้คิดนึกถึงอารมณ์ภายนอก และข้อที่สี่จิตเป็นสมาธิ หมายถึงสภาพจิตที่ตั้งมั่นมีอารมณ์เดียว ท่านสงสัยว่าลักษณะของจิตทั้งสี่อย่างนี้ต่างกันอย่างไร และคุณสมบัติหรือผลของการปฏิบัติที่จะพึงได้จากขณะจิตทั้งสี่นี้ต่างกันบ้างหรือไม่ พอคิดปัญหาทั้งสี่ข้อนี้ไว้ในใจเรียบร้อยแล้ว สามเณรบุญนาคก็เดินเข้าไปหาท่านพระอาจารย์หลาย ณ ถ้ำพระเวท เมื่อไปถึงทันทีที่กราบลงเพื่อแสดงความเคารพต่อท่านพระอาจารย์หลาย พระอาจารย์หลายก็มองมาที่ท่าน แล้วก็หัวเราะเบาๆ แล้วท่านก็ยิ้มอย่างมีความเมตตา แล้วท่านก็พูดขึ้น ในสิ่งที่สามเณรต้องอัศจรรย์ใจยิ่ง เพราะท่านพูดถึงปัญหาที่สามเณรคิดไว้ในใจ ท่านกล่าวว่า อย่างไรเล่า ปัญหาทั้งสี่ข้อที่สามเณรสงสัยอยู่ในใจมานั่น เรายกขึ้นสนทนาพูดคุยกันในตอนนี้ได้แล้วนะ ที่จริงแล้วสามเณรบุญนาคยังไม่ได้พูดอะไรเลย ท่านยังไม่ได้ถามปัญหาทั้งสี่ข้อนั้นออกมา ท่านอาจารย์หลายก็ยกขึ้นมาปรารภก่อน เป็นการแสดงให้เห็นถึงญาณอย่างรู้จิตใจของท่านอย่างชัดเจน ส่วนสามเณรบุญนาคนั้นเมื่อได้ประสบกับความอัศจรรย์เช่นนี้ ก็รู้สึกกระดากใจขึ้นมา เพราะท่านอาจารย์ผู้นี้รู้แม้กระทั่งสิ่งที่คิดอยู่ในใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความเลื่อมใสต่อท่านอาจารย์หลายเป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านอาจารย์องค์นี้มีภูมิธรรมจริง ท่านจึงขออาราธนานิมนต์ให้ท่านได้โปรดแสดงและอธิบายให้กระจ่างถึงความมีในที่ต่างกันของขณะจิตทั้งสี่ที่ท่านสงสัย พร้อมทั้งอธิบายถึงคุณสมบัติหรือผลดีที่จะพึงได้ของจิตทั้งสี่นั้น ต่อจากนั้นด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในภูมิธรรมและการปฏิบัติของท่าน สามเณรบุญนาคก็มีความเลื่อมใสในข้อปฏิบัติของท่านอาจารย์หลายเป็นอย่างยิ่ง เห็นว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่แท้จริง สามเณรบุญนาคจึงกราบขอเรียนกรรมฐานขออยู่ปฏิบัติธรรมกับท่านอาจารย์หลายณถ้ำพระเวทเป็นเวลาสิบหกวันพอดี แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทำให้การศึกษาต้องยุติลงกระทันหัน สามเณรบุญนาคได้ป่วยอย่างกระทันหัน ท่านอาจารย์หลายท่านก็จากไป ท่านออกเดินทางต่อไปในวันนั้นเอง คือวันที่สามเณรบุญนาคป่วยหนักนั่นเอง ก่อนที่ท่านอาจารย์หลายจะจากไป ท่านได้กล่าวคำพูดสำคัญกับสามเณรบุญนาค ท่านบอกว่า แม้สามเณรจะป่วยหนักอยู่ในตอนนี้ ก็ไม่ต้องกังวลถึงชีวิต ไม่เป็นอะไรในชีวิตนี้หรอก เณรจะต้องได้บวชเป็นพระภิกษุอย่างแน่นอน ท่านให้คำมั่นและคำทำนาย หลังจากนั้นท่านอาจารย์หลาย ก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตชาติเกี่ยวข้องกับสามเณรบุญนาค ท่านกล่าวว่า แต่ก่อนๆมาทุกๆชาติ เณรได้บวชและบำเพ็ญเพียรมาอย่างนี้ ได้ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชาติแล้ว แต่ยังไม่เคยได้บวชเป็นพระภิกษุเลย เมื่ออายุครบ สิบแปด สิบเก้า ปี ก็ต้องตายจากไปซะก่อนทุกครั้งไป ชีวิตสั้นนัก ท่านอาจารย์หลายอธิบายถึงสาเหตุของการที่ชีวิตต้องสั้น และยังไม่ได้บวชเป็นพระว่า เป็นเพราะด้วยบุพกรรมในอดีตชาติของสามเณรนั่นเอง สามเณรได้เคยเป็นเสือโคร่งใหญ่มาถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชาติติดต่อกัน ในชาติเหล่านั้นได้ทำลายชีวิตสัตว์ที่มีคุณ หรือสัตว์ที่มีความสำคัญ หรือสัตว์จำนวนมากสิบตัวมาเป็นอาหาร ท่านกล่าวว่าด้วยกรรมนั้นแหละที่มาขีดขั้น ทำให้ชีวิตต้องสั้นอยู่ร่ำไป และด้วยเหตุนี้จึงยังไม่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสักที แต่ท่านอาจารย์หลาย ท่านได้บอกข่าวดีที่สำคัญยิ่งว่า บัดนี้สามเณรได้พ้นจากเวรกรรม พ้นจากบาปกรรมนั้นแล้ว ท่านให้กำลังใจและทำนายถึงอนาคตอันสดใสในทางธรรมว่า ต่อไปนี้การปฏิบัติของสามเณรก็จะมีแต่ความสะดวกดีราบรื่น และสามเณรก็จะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอน และท่านยังได้ทำนายบอกถึงลักษณะนิสัยบางอย่างที่ติดตัวมาจากการเกิดเป็นเสือว่า สามเณรเจ้ามีนิสัยเป็นเสือโคร่งติดเป็นสันดานมาด้วยนะ เพราะอะไร เพราะเจ้าเณรเกิดเป็นเสือโคร่งติดต่อกันถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชาตินั่นแหละ และท่านยังบอกถึงคุณสมบัติของนิสัยเสือโคร่งที่ยังปรากฏอยู่ในตัวสามเณรซึ่งอาจเป็นทั้งจุดแข็งและจุดที่ต้องระวัง คือข้อที่หนึ่งมีใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ข้อที่สองชอบเที่ยวกลางคืน รู้สึกสบายกว่าเมื่ออยู่กลางวัน ข้อที่สามถ้าได้อยู่ในที่ซ่อนเร้นสงัดจากผู้คน จิตใจจะเป็นที่สบายผ่อนคลาย ข้อที่สี่ถ้าได้ลงมือทำอะไรแล้ว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะผิดหรือถูก ก็จะถอนตัวได้ยาก เปลี่ยนใจได้ยาก เพราะลักษณะนิสัยเมื่อทำอะไรก็มักอยากจะอยู่ในกำมือของตนเอง ต้องควบคุมและค่อนข้างมีความกล้า ปนไปด้วยโทสะสักหน่อย ซึ่งสามเณรมีแนวโน้มที่จะโกรธง่าย แต่ถึงท่านจะมีนิสัยเช่นนี้ ท่านอาจารย์หลายก็ให้คำแนะนำว่า พยายามต่อไปเถิดนะ ปฏิบัติต่อไปให้เต็มที่ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี จะมีความรู้ความเห็นเป็นที่อุ่นใจมากขึ้น เมื่อท่านอาจารย์หลายให้โอวาทและทำนายสามเณรแล้ว ท่านก็จากไป ท่านเที่ยวธุดงค์ไปตามชายภูเขาเรื่อยๆ ฝ่ายสามเณรบุญนาค ซึ่งตอนนั้นกำลังป่วยหนัก หลังจากที่ท่านอาจารย์จากไป ท่านก็นอนป่วยอยู่ที่นั่น ที่ถ้ำพระเวท เป็นเวลาสี่วัน หลังจากนั้นท่านก็อาการทุเลาลง พอที่จะเดินไปบิณฑบาตเพื่อหาอาหารได้แล้ว สามเณรบุญนาคทำความเพียรอยู่ที่ถ้ำพระเวทต่อไป เป็นระยะเวลาหนึ่งปีกับหกเดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาการปฏิบัติที่ยาวนาน และท่านได้กล่าวว่าในช่วงที่พักอยู่ที่ถ้ำพระเวทแห่งนี้ ได้รับความสบายใจมาก ในระหว่างที่ท่านพักอยู่ที่ถ้ำพระเวท ท่านจะไปบิณฑบาตที่บ้านแก้งมหับ ซึ่งอยู่ห่างจากถ้ำพระเวทเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเส้น หรือประมาณสี่กิโลเมตร ท่านต้องเดินไปกลับทุกวัน ในระหว่างที่ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่นได้สิบเอ็ดเดือน คือในระหว่างช่วงเวลาหนึ่งของหนึ่งปีหกเดือนนั้น ท่านได้ฝันถึงเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ฝันเห็นคนมาบอกซ้ำๆ ให้ไปเอาพระพุทธรูปออกจากถ้ำไซทุกๆวัน ฝันนั้นเกิดขึ้นบ่อยมาก จนท่านแทบจะนอนไม่หลับ ในบางคืนท่านนอนหลับไปแล้ว ก็ปรากฏว่ามีคนมาบอกในทันทีทันใดก็มี ตกลงแล้ว เมื่อท่านฝันเช่นนั้น สามเณรบุญนาค ท่านจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปในถ้ำนั้น เพื่อสำรวจดู ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสามเส้น ท่านได้เห็นแผ่นทองแผ่นหนึ่ง ฝังตั้งอยู่ที่พื้น มองดูจารึกที่เขียนไว้ เป็นตัวอักษรภาษาลาว ใจความว่า พระภิกษุรูปหนึ่ง มีพรรษาเจ็ด ได้สร้างพระพุทธรูปบรรจุไว้ที่นี่ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดปี ต่อจากนั้นสามเณรบุญนาค ก็คลานเข้าไปอีกประมาณสองเส้น ลึกเข้าไปในถ้ำ ท่านก็เห็นพระพุทธรูปที่ฝันถึงตั้งอยู่ และเป็นที่น่าแปลก คือท่านเห็นพระพุทธรูปตั้งอยู่กับเสือเหลืองตัวหนึ่ง สามเณรบุญนาคได้หยิบเอาพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระปรอท มาไว้เป็นที่สักการะบูชากับดาบเล่มหนึ่ง และแผ่นทองซึ่งหนักสิบสองบาท ก่อนจะออกเดินทางจากถ้ำ พอดีมีนายห้อยอุ่นบ้านซอง ซึ่งเป็นนายพรานล่าเนื้อ แวะไปที่ถ้ำนั้น พอดีเห็นเข้าจึงขอสามเณรดู ท่านก็ให้ดู พอดีเห็นว่าเป็นทองแท้ เขาก็ขอไป สามเณรบุญนาคท่านก็ให้ไปโดยไม่หวงแหน เมื่อถึงกำหนดที่สามเณรบุญนาคจะเดินทางออกจากถ้ำนั้น ท่านได้นิมิตฝันอีกครั้ง ฝันว่ามีคนมาห้าม ไม่ให้เอาพระประหลอดไปด้วย พร้อมทั้งดาบด้วย สามเณรตื่นขึ้นจากความฝัน ท่านเชื่อว่าเป็นนิมิตบอกเหตุ ท่านจึงนำไปคืนไว้ที่เดิม คือนำพระประหลอดและดาบกลับไปไว้ที่ถ้ำไทร จากนั้นท่านก็เดินทางจากถ้ำนั้น โดยไม่ได้นำสิ่งของมีค่าติดตัวไปด้วย สามเณรบุญนาคเที่ยวธุดงค์ไปยังสถานที่แห่งใหม่ คือที่ภูเขาค้อ ซึ่งมีถ้ำไทรอีกแห่งหนึ่ง ท่านเลือกถ้ำแห่งนี้เป็นที่พัก และอาศัยบิณฑบาตจากบ้านคิ้ว และพักทำความเพียรปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นด้วย ในช่วงเวลาที่ท่านพักอยู่ที่ถ้ำไทรภูเขาค้อนี้ ท่านได้รับนิมิตฝันเห็นงูมารัดตัวแทบทุกวัน ท่านฝันไปว่า เป็นฝันที่น่ากลัวและรบกวนจิตใจของท่านเป็นอย่างมาก บางวันท่านก็ละเมอร้องไห้ก็มี เพราะท่านฝันเห็นแล้วก็กลัว ท่านอธิบายความฝันว่า งูมารัดตัวท่านแน่นไปหมด จนหายใจไม่ออก แล้วท่านก็ละเมอร้องไห้ออกมาในความฝันนั้น เป็นความฝันที่คล้ายกับเหตุการณ์จริงที่เคยประสบมา แต่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างรุนแรงในความฝันนั้น พอตื่นจากฝันร้าย ท่านก็ไหว้พระสวดมนต์และลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้รู้เหตุผลของความฝันนั้นว่า ข้าพเจ้ามาบำเพ็ญบารมีที่นี่ เป็นเพราะเหตุอะไรหนอ จึงต้องฝันเห็นงูมารัด เช่นนี้ทุกวัน หากข้าพเจ้าจะถึงแก่ความเสื่อมในการปฏิบัติ หรือความเจริญ สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทราบแห่งเหตุอันนี้ขึ้นในวันต่อไป แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านขอให้รู้ว่าฝันนี้เป็นลางบอกเหตุร้ายหรือเหตุดี หรือเป็นเครื่องชี้วัดความก้าวหน้าถดถอยในการปฏิบัติของท่าน เพื่อจะได้แก้ไขหรือปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป อยู่ต่อมาในวันหนึ่งพอค่ำลง ในคืนนั้น เวลาประมาณตีหนึ่ง ท่านก็เข้าจำวัดหรือหลับนอน และท่านได้ฝันเห็นพระหลวงตาแก่ๆรูปหนึ่ง ไม่ทราบว่าเป็นองค์ใด พระหลวงตาองค์นั้นมาบอกแก่ท่านในความฝันว่า เจ้าสามเณรเอ๋ย จงระวังตัวให้ดีนะ มาอยู่ที่นี่แล้ว อีกสี่วันข้างหน้า เจ้าสามเณรจะเห็นจะได้พบคู่วาสนา คู่บุญคู่กรรมของเจ้า แล้วสามเณรจะรู้สึกเกิดความเร่าร้อนใจ ร้อนรุ่มเพราะผู้หญิงคนนั้นแหละ พอตื่นขึ้น ท่านก็ลุกขึ้นมาทำความเพียร เดินจงกรมภาวนา เพื่อทำจิตใจให้สงบไปตามปกติ แม้ในใจจะนึกถึงความฝันที่ได้รับคำเตือนมาก็ตาม อีกสี่วันต่อมา หลังจากที่ท่านบิณฑบาตกลับมาจากหมู่บ้านคิ้ว เผอิญผู้ใหญ่บ้านคิ้วได้เดินทางมาทำบุญที่ถ้ำของท่านพร้อมกับลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหญิงสาวอายุได้ยี่สิบปีพอดี เมื่อผู้ใหญ่บ้านและลูกสาวมานั่งลงต่อหน้าสามเณรเท่านั้น สามเณรบุญนาคได้มองเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นแล้ว ท่านยังไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจกลับเกิดเหตุการณ์ประหม่าขึ้น อย่างกระทันหัน ในใจของท่านรู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่ซับซ้อน ดูเหมือนรักก็ไม่ใช่ เกลียดก็ไม่ใช่ เป็นความรู้สึกที่ท่านไม่คุ้นเคย ท่านรู้สึกใจคอว้าเหวอย่างน่าประหลาด จนกระทั่งรู้สึกว่าหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่เต็มปอด หายใจไม่ทั่วท้อง และใจคอก็รู้สึกไม่หนักแน่น ไม่มั่นคงเหมือนกับแต่ก่อน เหมือนสมาธิที่เคยมีเริ่มคลอนแคลน สามเณรบุญนาคได้นั่งอยู่ตรงนั้น พิจารณาเหตุการณ์ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ ท่านคิดว่าจะเป็นไปอย่างที่ฝันของเราที่ได้ฝันไปเมื่อสองสามวันที่แล้วมานี้กระมัง ที่ว่าเราจะได้พบคู่วาสนานะ ต่อจากนั้นโยมผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มพูดจาถามหาบ้านเกิดเมืองเกิดของสามเณร ถามทั้งชื่อบิดามารดาเพื่อแสดงความคุ้นเคยและความห่วงใย แล้วผู้ใหญ่บ้านก็พูดขึ้นว่า เณรไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะ ผมเห็นคุณเณรไปเที่ยวบิณฑบาตตั้งแต่วันแรกที่มาถึง จนบัดนี้ ผมรู้สึกคิดรักคิดเอ็นดูคุณเณร คล้ายกับว่าเป็นบุตรของตนจริงๆเลย ส่วนหญิงสาวคนนั้น เมื่อบิดาพูดจบก็พูดขึ้น ด้วยความรู้สึกในใจเช่นกันว่า ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเหมือนกัน นับตั้งแต่วันที่ได้เห็นท่านเข้าไปบิณฑบาตจนถึงบัดนี้ ฉันก็รู้สึกคิดรักคิดผูกพันกับท่าน ยิ่งกว่าพี่ชาย ยิ่งกว่าน้องชายของตนซะอีก ท่านก็ยังเป็นคนหนุ่มๆ ทำไมถึงได้มาเที่ยวบำเพ็ญกรรมฐาน นอนตามถ้ำตามเขาอยู่คนเดียวแบบนี้ล่ะ ข้อนี้เองยิ่งเป็นเหตุให้ดิฉันคิดสงสารท่านมากขึ้นไปอีก แทบน้ำตาจะร่วงออก นางแสดงความรู้สึกที่รุนแรงทั้งความรักความสงสาร และความปรารถนาให้ท่านกลับมาใช้ชีวิตในทางโลก สามเณรบุญนาคได้ฟังคำพูดที่เปิดเผยต่อความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ทั้งจากบิดาและลูกสาว และท่านสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของตนเอง ตั้งแต่ท่านนั่งพิจารณาอยู่ในใจ ท่านคิดว่า นับตั้งแต่วันที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่มีเลยที่เราจะมาคิดชอบ คิดรักใคร่ผูกพันกับผู้คน จนกระทั่งรู้สึกหายใจไม่อิ่ม ใจคอไม่ปกติอย่างนี้ไม่มีเลย ท่านยอมรับกับตนเองว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ท่านก็ไม่ได้พูดออกไป เพียงแต่คิดในใจเท่านั้น และท่านก็พิจารณาไปว่าจะต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์เช่นนี้ ท่านคิดว่าจะต้องหาคำพูดอันหนึ่งอันใด ที่จะทำให้ความรู้สึกพอใจรักใคร่อันนี้ไม่ดำเนินต่อไปอีก ไม่เกิดขึ้นอีก ด้วยความตั้งใจที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ท่านจึงนึกหาคำพูดที่จะพูดขึ้นมา แล้วท่านก็ข่มใจของตนเองไว้ ไม่แสดงความรู้สึกออกมาภายนอก ท่านพูดออกไปด้วยท่าทีดูประหนึ่งว่าไม่มีความยินดี ไม่มีความรู้สึกร่วมสักนิดเดียว ท่านกล่าวธรรมะเพื่อตัดรอนความรู้สึกทางโลกเหล่านั้น ท่านกล่าวว่า โยมผู้ใหญ่และโยมผู้หญิงเป็นคนโง่ หาปัญญาไม่ได้เลย ทำไมพวกโยมถึงจะมารักของในที่สุดก็จะต้องทิ้งไป นั่นก็คือรูปโฉมและสาระร่างกายนี้เล่า ทั้งร่างกายของโยมทั้งสอง และร่างกายของอาตมานี้ ในที่สุดก็ต่างจะพานเอาไปฝังดิน เอาไปทิ้งอยู่แล้ว แล้วประโยชน์อะไรเล่าที่จะมาคิดลักมายึดติดกับของที่จะต้องทิ้งกันเล่นเปล่าๆ ใครก็ตามชีวิตนี้ ก็อยู่ไปจนกว่าจะถึงเวลาที่จะต้องเอาไปทิ้งกันเท่านั้น สิ่งที่ควรรักที่ควรยึดมั่นที่แท้จริง ก็คือศีลธรรมเท่านั้น ไม่ควรรักร่างกาย กระดูก คือรูปโฉมภายนอก อันเป็นของที่จะต้องทิ้งลงสู่แผ่นดินไป ของทุกคนไป ว่าแล้วสามเณรบุญนาค ก็ฉันอาหารบิณฑบาตนั้นเรื่อยไป โดยไม่แสดงท่าทีอันใดอีก พออิ่มแล้ว โยมผู้ใหญ่บ้านก็ถามสามเณรกับคำถามที่คาใจว่า คุณเณร ดูเหมือนว่าท่านจะไม่มีความตั้งใจ สึกออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกอีกอย่างนั้นแหละ สามเณรบุญนาคจึงตอบทันทีว่า อาตมาภาพไม่ได้บวชเข้ามาในพระศาสนา เพื่อจะสึกออกไปสู่โลกภายนอกอีกแล้ว อาตมาบวชเพื่อจะบำเพ็ญกุศลบารมี เพื่อสร้างสมคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความคิดที่จะสึกออกไปมันยังไม่ได้คิดไว้ ไม่มีอยู่ในความคิดเลย อาตมาคิดแต่เพียงว่าการบวชของเรานี้ มีประโยชน์สูงสุดแล้ว และมีธุระมีหน้าที่ที่จะต้องบำเพ็ญสร้างสมในส่วนที่เป็นกุศลในส่วนของบารมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ธุระหรือกิจอื่นใดที่นอกเหนือไปจากนี้ไม่ใช่การงานที่แท้จริงของนักบวชจึงไม่ได้คิดไว้เลย พอว่าแล้วสามเณรบุญนาคก็ให้พรยถาสัพพีแก่โยมทั้งสอง พอให้พรเสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านและลูกสาวซึ่งยังคงมีความปรารถนาในตัวท่านได้พูดสอดขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงในมุมมองของทางโลกว่า คุณเณรถ้าท่านมัวแต่จะสร้างบารมีปฏิบัติธรรมอยู่แบบนี้นานๆเข้าท่านจะลืมคิดเรื่องการสึกนะ เดี๋ยวจะแก่ไปซะก่อน จะหมดโอกาสในทางโลกนะ สามเณรบุญนาคได้ฟังคำพูดที่แสดงถึงความยึดติดของทางโลกของหญิงสาวแล้วท่านก็นึกขึ้นทันทีว่าการพูดจาเกี่ยวกับเรื่องเช่นนี้เกี่ยวกับเรื่องการสึกเรื่องชีวิตทางโลกมันจะเป็นอันตรายต่อความสงบที่ท่านบำเพ็ญมาด้วยความยากลำบาก ต่อจากนั้น ท่านจึงกลับไปนั่งสมาธิอยู่นิ่งๆเรื่อยไปไม่พูดไม่จา เป็นการยุติการสนทนาและการกลับสู่การปฏิบัติอย่างเด็ดขาด สองคนพ่อลูกเห็นอาการของท่านกลับไปนั่งสมาธิและไม่พูดไม่จาอะไรอีกแล้ว ก็เข้าใจว่าท่านไม่ต้องการสนทนาต่อไปจึงได้ชวนกันกลับบ้านไป